สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับรายวิชาสังคมศึกษาวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องความหมายความสำคัญของการประกอบอาชีพนะครับ จุดประสงค์ก็คือผู้เรียนสามารถอธิบายความสำคัญของการประกอบอาชีพได้และวิเคราะห์ความสำคัญของผู้ที่ประกอบอาชีพต่างๆได้นั่นเองนะครับ ภาพแรกเป็นการประกอบอาชีพของชาวประมงนะครับภาพที่2การจักสานนะครับ ภาพที่3เป็นการค้าขาย ภาพที่4ก็คือช่างตัดผมนั่นเองนะครับนักเรียนคิดว่าอาชีพเหล่านี้มีความสำคัญกับนักเรียนหรือไม่นะครับ มาดูกันนะครับก็คือมาดูความหมายก่อนความสำคัญของการประกอบอาชีพเราจะแบ่งออกเป็น4ประเภทดังนี้นะครับ1ก็คือความสำคัญของการประกอบอาชีพที่มีต่อตนเองการประกอบอาชีพของแต่ละบุคคลมีความสำคัญ นะครับหลายประการดังนี้นะครับ1ก็คืออาชีพช่วยสร้างรายได้ 2ได้ใช้ทักษะและความสามารถนะครับ 3สะท้อนบุคลิกภาพและความเป็นตัวของตัวเองนั่นเองครับ 4สร้างคุณค่าให้แก่ตนเอง นะครับทีนี้มาดูความสัมพันธ์อาชีพต่อครอบครัวนะครับเมื่อกี้ต่อตนเองอันนี้จะพูดถึงต่อครอบครัวก็คือครอบครัวเป็นหน่วยของสังคมที่เล็กที่สุดสมาชิกของครอบครัวจะประกอบไปด้วยพ่อแม่ลูกนะครับซึ่งมีภาระหน้าที่ที่จะปฏิบัติต่อกันนั่นเองนะครับ ทีนี้พ่อแม่มีหน้าที่เลี้ยงดูลูกและให้การศึกษาประกอบอาชีพในอนาคต ส่วนลูกก็จะมีหน้าที่ศึกษาเล่าเรียนจนประสบความสำเร็จทางการศึกษา แล้วแสวงหาอาชีพเพื่อหารายได้มาเลี้ยงดูตนเองพ่อแม่และทุกคนในครอบครัวให้ดีขึ้นนะครับ 3 จะพูดถึงความสำคัญอาชีพต่อชุมชนนะครับครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนหรือสังคมหากสมาชิกแต่ละครอบครัวประกอบอาชีพที่สุจริตถูกต้องตามกฎหมายมีอาชีพที่มั่นคงและก็สร้างรายได้ได้ดีนั่นเองนะครับ และมีโอกาสที่จะก้าวหน้าภายในชุมชนทำให้ชุมชนเข้มแข็งเศรษฐกิจของชุมชนรุ่งเรืองสามารถพึ่งพาตนเองได้นั่นเอง ต่อมาอันที่4เราจะพูดถึงความสำคัญของอาชีพต่อประเทศนะครับ1ต่อตนเองต่อครอบครัวต่อสังคมและต่อประเทศนะครับมาดูต่อประเทศก็คือเมื่อประชาชนนะครับในชาติเนี่ยประกอบอาชีพมีรายได้มาเลี้ยงตนเองและก็ครอบครัวแล้วนะครับทำให้อัตราการว่างงานเนี่ย ลดน้อยลงนะครับ แล้วก็ย่อมเป็นการแก้ไขปัญหาสังคมให้กับรัฐบาลสภาพสังคมมีความเป็นอยู่ที่ดีอยู่ดีนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการใช้ทรัพยากรภายในชุมชน ให้เกิดรายได้การหมุนเวียนทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของประเทศมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น ผลจากที่ประชาชนประกอบอาชีพมีรายได้นะครับทำงาน ชุมชนมีความเข้มแข็ง และชำระภาษีให้แก่รัฐ เพื่อรัฐจะนำไปพัฒนาประเทศในด้านต่างๆ เช่นกันนะครับ อย่างเช่นการสร้างถนนนะครับ รัฐจะเอาไปใช้การสร้างสะพาน การสร้างเขื่อนนะครับ แล้วก็การประกอบอาชีพของประชาชนนะครับ ในชุมชนและในประเทศจึงเป็นการช่วยพัฒนาประเทศชาติได้ในอีกด้านหนึ่งนะครับ มาดูนะครับคุณครูยกตัวอย่างความสำคัญของชาวนานะครับ ชาวนาเป็นเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของชาติ ชาวนาปลูกข้าวให้เรากินโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อข้าวจากประเทศอื่น ชาวนาทำหน้าที่ให้เราเนี่ยได้กินข้าวจนอิ่มทุกวัน ความสำคัญของอาชีพครูนะครับ ก็คือครูช่วยอบรมสั่งสอนนักเรียนให้เป็นคนดี ครูสอนนักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ ครูสอนให้เรียนมีความรู้ความสามารถนำไปประกอบอาชีพในอนาคตได้นั่นเองนะครับ ความสำคัญของการจักสานสร้างรายได้กับตนเองและครอบครัว เป็นสินค้าในชุมชน ส่งผลให้เศรษฐกิจในชุมชนที่ดีขึ้นนะครับทีนี้นะครับก็เป็นใบงานที่นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 จะต้องทำนะครับให้นักเรียนเขียน mind map นะครับลงในสมุดของนักเรียนนะครับ โดยคุณครูทำแบบให้นักเรียนดูแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นความสำคัญของการประกอบอาชีพ ทีนี้การประกอบอาชีพคุณครูบอกแล้วนะครับ ความสำคัญก็จะมีอยู่ด้วยกัน 4 อย่างก็คือต่อตนเอง ต่อครอบครัวต่อชุมชนและต่อประเทศชาติ ดังนั้น ให้เรียนใส่ว่าต่อตนเองมีอะไรบ้าง ต่อครอบครัวมีอะไรบ้างนะครับ ต่อชุมชนมีอะไรบ้าง และต่อประเทศชาติมีอะไรบ้างนะครับ เรียนนำคลิปที่คุณครูสอนด้านหน้าเนี่ยมาบอกนะครับ หรือเรียนศึกษาในหนังสือเรียนในรายวิชา สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมได้เลยนะครับ แล้วก็นำคำตอบเนี่ยมาใส่ให้ถูกต้องนะครับ หรือรวบรวมความคิดของนักเรียนนะครับ แล้วก็จัดเป็นระบบนะครับ ว่าต่อตนเองเนี่ยนักเรียนได้อะไรบ้าง ต่อครอบครัวอะไรบ้าง ต่อชุมชนและต่อประเทศชาตินะครับ หวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ก็สามารถทำใบงานนะครับ ในเรื่องนี้ได้อย่างถูกต้อง และก็มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของความสำคัญของการประกอบอาชีพได้อย่างถูกต้องนะครับ วันนี้คุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ